สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือหนังสือดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ เล่มนี้มีชื่อว่า Stretch 2 NDED 3A Student Book with Online Practice Pack P หนังสือเรียนภาษาอังกฤษจากสำนักพิมพ์ Oxford University Press ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าหนังสือเรียน น่าเบื่อจัง แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เล่มนี้ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิด เพราะ Admin Ploy จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่สนุกและ effective มากยิ่งขึ้น แต่ก่อนอื่น เรามาดูสถานการณ์จำลองสนุกๆกันก่อนดีกว่า Let's go ฉากห้องเรียนภาษาอังกฤษ ครูชาวต่างชาติกำลังสอนนักเรียนไทย ครู Okay class, today we're going to talk about making plans for the weekend. ใครอยากจะลองพูดเป็นคนแรกบ้างคะ นักเรียน A เงียบ นักเรียน B เงียบ นักเรียนทุกคนดูเก้กังเก้กัง ไม่กล้าพูด มีเพียงนักเรียน C ที่ยกมืออย่างมั่นใจ นักเรียน C Teacher, I am going to go to the cinema with my friends this weekend. ค่ะ ครู That's great. C หันไปมองนักเรียนคนอื่นคนอื่น C It's not that difficult, is it? นักเรียน A และ B มองหน้ากันอย่างรู้สึกผิดหวัง นักเรียน A กระซิบกับนักเรียน B เราน่าจะเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้เนอะ นักเรียน B ใช่ๆ คราวหน้าต้องทำการบ้านมาล่วงหน้าแล้วล่ะ สถานการณ์นี้เป็นยังไงบ้างคะคุ้นๆกันไหม Admin Ploy ว่าหลายๆ คนน่าจะเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆ กันนี้ตอนเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ Stretch 2 NDED 3A เล่มนี้แหละค่ะที่จะมาช่วยให้เรามั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น หนังสือเล่มนี้เน้นการพัฒนาทักษะทั้ง 4 ด้าน คือฟัง พูด อ่านเขียนอย่างครบถ้วน แถมยังมี Online Practice Pack ที่จะช่วยให้เราได้ฝึกฝนเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญคือเนื้อหาในหนังสือมีความน่าสนใจ ทันสมัยและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ทำให้เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สิ่งที่ Admin Ploy ชอบมากๆ ในหนังสือเล่มนี้คือ ตัวอย่างบทสนทนาที่หลากหลายและเป็นประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีแบบฝึกหัดที่ท้าทายความคิด ช่วยให้เราได้ฝึกคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ทำให้การเรียนภาษาอังกฤษไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ถ้าถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม จริงๆ ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยตรงที่บาง unit อาจจะยากไปนิดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น แต่โดยรวมถือว่าดีมากดีมากค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร Admin Ploy ว่าเหมาะกับน้องๆ นักเรียนนักศึกษา หรือใครก็ตามที่ต้องการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคนที่อยากจะเพิ่มความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษ ต้องมีเล่มนี้ติดตัวไว้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะ Stretch 2 NDED 3A เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษที่ดีมากดีมาก เล่มหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างครบถ้วนและสนุกสนาน ใครที่กำลังมองหาหนังสือเรียนภาษาอังกฤษดีๆ สักเล่ม Admin Ploy แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่สนใจอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และถ้าใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว หรือมีหนังสือภาษาอังกฤษเล่มไหนที่อยากจะแนะนำให้ Admin Ploy อ่าน ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ